สวัสดีครับ ก็ผมจ๊อบนะครับผมแอดมินกลุ่ม FC กว่างโซ้งตรงไปตรงมานะครับผม ก็วันนี้ก็มารีวิวความรู้สึกหลังเกม เมืองทองเชียงรายที่ SCG Stadium นะครับผม ก็ <coughs> จริงๆอยากจะรีวิวความรู้สึกหลังเกมตั้งแต่อยู่ในห้อง บล็อก VIP ของทวียนต์แล้วล่ะของโทจิบ้าแล้วครับผม <coughs> แต่ว่าคือบรรยากาศที่นั่นก็ มันมาคุมากนะครับผมก็ เลยไม่ได้รีวิวหลังเกมนะครับผมก็จริงๆอยากพูดมาก คือจะบอกว่านัดนี้เป็นนัดที่ผมดูบอลแล้วเครียดที่สุดในชีวิต เป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความกดดัน ความ ลุ้น ความอิน ความเครียด คือ มันเป็นการเชียร์บอลที่ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ก็ถ้าคุณอยากรู้ก็คงทำไม่ได้แหละ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นสนามอื่นโดยทั่วไปแล้วนะครับผม <coughs> เขาค่อนข้างมีกฎค่อนข้างจะเข้มงวด ในการที่จะใส่เสื้อ หรือการที่เป็นกองเชียร์ทีมอื่นปนเข้าไปแบบกองเชียร์อีกทีมนึง ซึ่งมันเป็นการผิดกฎการเชียร์ของ ฟุตบอลไทยอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่ากรณีห้อง VIP เนี่ยเป็น กรณีพิเศษซึ่ง คือ ห้อง VIP เนี่ยสปอนเซอร์เขาก็จะจองนะฮะการเข้าไปที่ห้อง VIP เนี่ยก็จะมีการตรวจตาผ่านใช้บัตรผ่านอะไรค่อนข้างรัดกุมซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยเขาจะให้กับแฟนบอลฝั่งไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นบน บล็อก VIP เนี่ยก็อาจจะเป็นฝั่งในผมบล็อก VIP เนี่ยก็มีทั้งบล็อก VIP โซนฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็ฝั่งทีมเยือนนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกส่วนใหญ่ของบล็อกก็จะอยู่ในฝั่งเจ้าบ้าน เพราะว่าทีมเยือนจะมีบล็อกอยู่แค่น่าจะไม่น่าจะเกิน2หรือ3ห้องก็จะเป็นบล็อกเล็กๆนะครับผมแต่ <coughs> ทีนี้ คือ <coughs> ก็ พอดีเมื่อวานทราบวันก่อนเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี่แหละทราบจากทางเพจจากทางเฟซคุณสุนะฮะว่าทวียนต์เขาโทชิบ้าเขามีเล่นเกม ได้ไปเชียร์บอลที่บล็อก VIP ก็ ไอเราก็ไม่เคยดูบอล <laughs> แบบ VIP อะเนาะก็เลยอยากรู้สึกว่าสักครั้งในชีวิตนะลองไปดูว่าห้อง VIP ของสนาม SCG เมืองทองมันเป็นยังไงนะฮะ ก็อยากจะกะว่า ดูความสะดวกสบายของเขาแล้วก็มาทำเป็นรีวิวถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็น่าจะมีคนสนใจอยากเข้ามาชมนะฮะ แต่ทีนี้ทั้งนั้น <coughs> ประการแรก 1 สนามนี้เขาค่อนข้างสติ๊กเรื่องแฟนทีมเยือนนะฮะเรื่องคือที่จอดรถเขาน้อยเพราะฉะนั้น ก็ พอที่จอดรถน้อยเนี่ย เขาก็จะ ค่อนข้างแบบ สติ๊กมากก็ต้องมีสติ๊กเกอร์ถึงจะเข้าไปได้หรือต้องมีเลขทะเบียนรถมาพอดีเราไปแบบกระทันหันก็เลยไม่ได้แบบเตรียมเรื่องนี้แต่ว่าโชคดีที่คุณต้องขอบคุณทางคุณสุนะฮะทวียนโตชิบ้าแล้วก็คุณเอโตชิบ้านะครับผมที่ช่วยประสานให้สุดท้ายได้เข้ารถเอารถเข้าไปฝั่งเจ้าบ้านนะฮะคือถ้าเกิดว่าเอารถเข้าไม่ได้ก็คงเลี้ยวกลับเลยเพราะว่า เด็กๆมากันแล้วมันจะไปจอดข้ามฟากฝนก็ตกมันก็คงลำบากอ่ะทีนี้ก็จอดใกล้ๆกับที่ขึ้นห้องบล็อกก็ ห้องบล็อกเนี่ยเอาของเข้าไปกินได้แต่ตัดไปรีวิวไปแล้วรอบนึง ก็จะบอกว่า ความเครียด ของการดูบอลนัดนี้ก็คือถ้าใครไม่ลองใครไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าเหมือน คือนึกออกไหมคือห้อง VIP เนี่ยเราเข้าใจว่า1ประการหนึ่งเราเข้าใจว่าคนที่ไปเนี่ยเป็นฝั่งเชียงรายคือถึงจะอยู่ในโซนของเจ้าบ้านแต่เราคิดว่าคนที่ไปเล่นเกมไปเนี่ยนึกว่าเป็นแฟนบอลเชียงรายแต่ปรากฏว่า ทางห้อง VIP เนี่ยมีประมาณไม่น่าห้องจุไม่เกิน20คนน่ะ นะฮะ มีแฟนเชียงรายนอกจากครอบครัวเราอีกแค่คนเดียว ที่เหลือแฟนเมืองทอง ครับ นั่นแหละท่านผู้ชม ทีนี้ การเชียร์บอลที่นู่นในห้องที่ห้อง VIP ของเมืองไทยเนี่ยก็ ไม่ได้คงแตกต่างจากห้อง VIP ที่อังกฤษหรือว่าที่ต่างประเทศนะครับผมก็อาจจะเชียร์แบบที่นี่ก็ไม่ได้เชียร์แบบผู้ดีแบบถือพัดมาจิบชา ตบมือเปาะแปะเปาะแปะอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เชียร์กันตบมือร้องเพลงนะฮะพอเชียร์พอบอลได้ใจบอลเล่นดีก็ตบมือเชียร์กันใหญ่ อารมณ์เหมือนเฮ้ย กูมาแดกข้าวใส่เสื้อแดงมาแดกข้าวบ้านสลิ่มบ้านเสื้อเหลืองปปปสหรือไงวะ อารมณ์มันแบบเฮ้ยอารมณ์มัน เหมือนเข้าไปอยู่ดงศัตรูอ่ะคือแบบมันไม่มีความเป็นมิตรไม่มีแบบ มัน เฮ้ยมึงเยาะเย้ยกูเหรอวะไอ้เหี้ยกูแม่งกำลังเกมแม่งกำลังเครียดเหี้ยแม่งตบมือเหี้ยอะไรอยู่ได้คิดในใจส้นตีนมันเป็นเหี้ยอะไรกันมากมากเปล่าวะ หรืออย่างแบบ พอเรายิงประตูได้อย่างเงี้ย เหี้ย แม่งเงียบกริบ เหมือนแบบ เหมือนเปิดเทปอยู่แล้วแบบอยู่ๆแม่งเสียงแม่งหายอ่ะ หายแบบเฮ้ยเหี้ย พอเราก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเงียบขนาดนี้วะเฮ้ยแบบ เฮ้ยเราก็ตกใจเฮ้ย คือถ้าอยู่ในฝั่งเราเฮมันต้องเฮต่อเนื่องก็ต้องแบบโอ้โหทุกคนก็จะมีความสุขกันเฮฮาปาร์ตี้อันนี้แบบเฮ้ย เงียบกริบ เฮ้ยเราก็เฮ้ยพอเฮเราเฮปุ๊บเฮ้ยเฮียแล้ว เราจะเฮต่อได้ไหมวะหรือแบบหรือจะเฮ้ยมันแม่งรับหน้าเปล่าวะหรือแม่งไม่ประตูเปล่าวะอะไรเงี้ย มันอารมณ์มันค้างอ่ะแล้วสองครั้งอารมณ์มันค้าง แต่พอฝั่งอีกฝ่ายทำเฮียอะไรหรือแม่งเล่นแบบเฮียนอกเกมอะไรนี่แม่งก็แบบ คือนึกออกไหมแบบ คือแม่งพวกเดียวกันอะแม่งก็แบบ พวกเดียวกันกูแม่งทำเหี้ยกูก็แบบตบมือเชียร์เย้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 พออีกฝ่ายนึงทำมั่งหรืออีกฝ่ายนึงแบบ ไม่เห็นแบบเห็นค้านแม่งก็แบบ นั่นแหละนึกภาพออกไงแบบ แม่งเป็นอะไรที่แบบเหี้ยกดดันเหี้ยแบบ เครียดเหี้ยแบบ <laughs> แบบโหแบบไม่ work เลยอ่ะผมบอกคือก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดว่าไม่ไปก็ไม่รู้ก็เหมือน ประสบการณ์บางอย่างเราคิดว่าไปแบบ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบพอไปเจอของจริงเหี้ยแม่งจริงจังอะแบบแม่งแบบเครียดจริงจังอะแบบ มึงลองนึกภาพดูนะครับผมว่าแบบ ไปเชียร์ทีมไทยแบบ กลางสนามเสนายันและมีแฟนบอลอยู่รอบหัวคุณประมาณ 80,000 คนอะไรแบบนั้นนะแบบอารมณ์ประมาณนั้นแบบ เหี้ยแม่ง ถ้าเกิดแม่งชนะแม่งออกได้เปล่าวะหรืออ่ะพูดตรงๆตอนเกม 3-2 เนี่ยเกมแม่งโคตรบีบเลย จริงมันมีจริงๆตอนนี้เราก็แบบคือโอเคเราอาจจะเล่นไม่ได้แบบไม่ได้ดีเนี่ยไม่ เล่นเป็นรองเขาอะนะแต่ว่าถามว่ามีโอกาสที่จะมีแต้มไหมมันก็มีไงแต่คือแบบ ไม่รู้แม่งเกมก็เครียดเมียก็เครียดทะเลาะกันอีกแบบคืออะไรอะแบบ เฮ้ย นี่มันกูมาแดกข้าวบ้านสลิมเหรอกู เครียดกูมานั่งคุยการเมืองในห้องกินข้าวแบบห้องทานข้าวของแบบอารมณ์มันนั้นนะมันมีทีวีมีโต๊ะกินข้าวมีตู้เย็นมีทีวีมีอะไรแบบ คือแบบเหมือนบ้านเหมือนห้องเหมือนห้องครัวเหมือนห้องนั่งเล่นน่ะแต่แบบคิดดูไหมว่า รอบตัวคุณน่ะแม่งเป็นแบบ คนคิดต่างทางการเมืองหมดเลยอะแบบเหมือนคุณเป็นเสื้อแดงแล้วคุณไปบ้านคนเสื้อเหลืองทั้งบ้านอย่างเงี้ยหรือคุณเป็นเสื้อเหลืองนะแล้วคุณไปเที่ยวบ้านคนเสื้อแดงไปนั่งกินข้าวเขาอะ พอเขาพูดถึง สุเทพขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮียแม่งก็เชียร์กันใหญ่เชียร์สุเทพเชียร์แบบเชียร์พวกถาวรพวกไอ้พวกควย <laughs> พวกนี้นั่นแหละพวกอภิสิทธิ์พวกเฮียเชียร์กันใหญ่แล้วเราแม่งเหลือหลาใส่เสื้อแดงเหลือหลาเฮีย แม่งเป็นเฮียอะไรมากไหมเนี่ยแบบ นั่นแหละ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็ความรู้สึกหลังเกมเชียงรายเมืองทองก็ น่าจะมีแต้มแต่ก็ไม่มีแต้มแต่ก็ ถามว่า happy ไหมก็ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ไปดูบล็อก VIP ก็เจอลุงหน่อยด้วยแล้วก็ จริงๆผมว่าจริงๆอ่ะผมเข้าใจนะว่าแฟนเมืองทองในห้องก็ค่อนข้างจะแบบเห็นเราใส่เสื้อมาเงี้ยก็ค่อนข้างแบบ แบบพยายามจะ แบบไม่เยอะอะแต่เราก็แบบ เฮ้ยคือถ้าเกิดจะให้เราคือแบบถ้าจะให้ผมเชียร์ผู้ดีเนี่ยทุกคนต้องผู้ดีด้วยนะ คุณต้องผู้ดีด้วยคุณต้องเชียร์แบบจิบน้ำชาแบบ แล้วก็ดูกันแบบเงียบๆนี่มันไม่ใช่อ่ะ ที่มันไม่ใช่เลยอ่ะแบบ ดูในคลิปเอาละกัน เหี้ยส้นตีนบรรยากาศแม่ง กดดันสัสสัส ลองคิดดูนะแม่งถ้าเกิดแบบเกมแม่งสูสีแล้วแบบหรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันจุดประกายขึ้นมาแล้วเราเปิดประตูกระจกออกไปอะรองเท้าขว้างลงไปนะ เหี้ยทำไมตีนแม่งมาเป็นร้อยอะเป็นเปิดเป็นพัน <laughs> ที่สัส โอ้ยแพ้มาเจอทีมที่แพ้มา6นัดแม่งยังเอาแต้มไม่ได้ ก็สู้กันต่อไปครับเป้าหวังที่3ก็คงได้อยู่มั้ง หมุนแชมป์คงยากตัวผู้เล่นเท่านี้นะถามว่าสู้ได้ไหมมันก็สู้ได้ สู้ได้ เจอกับทีมนักเลง ทำเขาไม่ได้บุกแทบตายยิงไม่ได้โดนเขาสวนก็จบ <sighs> ก็ ความรู้สึกหลังเกมก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ สู้ไปด้วยกันนะเชียร์ไปด้วยกัน เรา รักเชียงรายเชียร์เชียงรายนะครับผมไอ้กลุ่มไหนเนี่ย <laughs> ก็ครับอารมณ์ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ สวัสดีครับ